สวัสดีเพื่อนสาวก Marvel Snap กันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะนำเสนอการ์ดใบใหม่อย่างเจ้า AGONY นะครับเพราะการ์ดใบนี้เนี่ยต้องทำกิจกรรมเพื่อให้ได้มานะครับ แนะนำว่าเพื่อนๆอย่าลืมไปทำกิจกรรมกันนะเออของฟรียังไงก็ดีกว่านะครับสำหรับการ์ดใบนี้เนี่ยความสามารถของมันก็คือ หลังจากที่คุณลงการ์ดในพื้นที่ของการ์ดใบนี้นะครับใบต่อไปเนี่ย AGONY จะรวมพลังเข้าด้วยกันนะฮะยกตัวอย่างเช่น ก่อนหน้านี้นะครับเราลง AGONY เอาไว้ในเลนนี้นะครับ turn ต่อไปนะฮะเราลงไอรอนแมนซ้ำไปเนี่ยมันจะทำให้ไอรอนแมนของเราเนี่ยพลังกลายเป็นสองนะครับแล้วก็ไม่เปลืองพื้นที่เนาะอ่าถ้าเพื่อนๆยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่นะครับผมแนะนำ combo นี้เลยครับไม่ Cerebro สองนะครับเล่นคู่กับ AGONY นะเนื่องจาก AGONY เนี่ยมันพลังสองอยู่แล้วนะครับเราสามารถเอา AGONY เนี่ยลงไปนะครับแล้วเราก็เติมด้วย Cerebro ก็ได้นะครับหรือว่าเติมด้วย Mystique เติมด้วยไอรอนแมนก็ได้นะครับเราไม่จำเป็นต้องลงใน turn ถัดไปนะฮะคือเราลง AGONY ทิ้งเอาไว้เลยก็ได้นะครับแล้วก็ ถ้า turn ไหนเนี่ยที่เราจั่วและ Cerebro เราค่อยลง Cerebro ตามเข้าไป มันก็จะเข้าไป buff พลังให้กับ Cerebro นะครับเพราะว่า deck ของเราเนี่ยมันเน้นไปที่พลังสองหน่วยอยู่แล้วนะครับ AGONY ก็เอาไว้ปั๊มให้กับเจ้าพวกพลังศูนย์นะฮะไอรอนแมน Mystique Cerebro อะไรพวกเนี้ยนะครับทำให้ไม่ ทำให้มันไม่เปลืองพื้นที่นะครับแล้วก็ลงได้ หลายใบมากขึ้นนะครับ deck ของเราเนี่ยนะฮะ drop หนึ่งก็จะมี Nightcrawler นะครับแล้วก็ไอแมนนะครับ AGONY นะฮะไอแมนเนี่ยเอามาปั่นป่วนคู่ต่อสู้ใน turn หนึ่งนะครับส่วน Nightcrawler เนี่ยเอามาเล่นย้ายย้ายเลนได้ในเลนที่เราแบบต้องการจะเติมพลังนะครับหรือพวกแบบสนามปิดกั้นการลงอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ ส่วนอ่ามิสเตอร์ซินเนเตอร์เนี่ยมันปั๊ม พลังสองเพิ่มให้เราได้อีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ อ่าลาวาน่าเนี่ยมันเนื่องจากมันถูกปรับลงมาให้เหลือพลังสองใช่ไหมเอามาเล่นกับ Cerebro สองถือว่าโอเคมากเลยนะครับเพราะเราจะสามารถเล่นไอรอนแมนได้นะครับเหลือ สี่ จี้ เล่น Cerebro สอง จี้ เล่น Mystique สอง จี้ได้เลยนะครับถ้าหากว่าเราลงลาวาน่าไปนะฮะแล้วก็ Shadow King ใบนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งใบทีเด็ดเลยนะครับเพราะว่ายุคสมัยนี้เนี่ยใครๆก็เล่นไปที่อ่าการเพิ่มพลังของการใช่ไหม Shadow King นะทำให้เซอร์ไพรส์คู่ต่อสู้ได้เลยนะครับ แล้วก็แน่นอนฮะ Cerebro มันต้องมาคู่กับ Mystique อยู่แล้วครับบูดเนี่ย เล่นอ่า Cerebro ต้องใช้บูดนะครับเพราะว่ามันปั๊ม พลังสองได้ต้องสามใบนะฮะถือว่าคุ้มมากแล้วก็ Storm เนี่ยเอามาไว้เปลี่ยน field นะครับในกรณีที่เราเจอ field แย่ๆเนี่ยก็เอา Storm แก้ไว้นะครับหนึ่งใบ แล้วก็ไอรอนแมนบูมาเวลนะครับอ่าถ้าผู้ทางบ้านนะฮะยังไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่นะครับว่า deck นี้จะโหดหรือเปล่าต่อกรกับพวกอ่าการ์ดพลังเบิ่มๆในยุคสมัยนี้ได้ไหมนะครับไปชมกันเลยดีกว่าครับ
Round one. Fight!
รอบนี้เปิดมาเจอทางด้านของ Storm โอ้โหและอาสมแห่งเวทเล่นไม่ได้ครับ งานหยาบแล้วฮะ เอ้ย ถือว่าดี โอเค ไว้เล่นสุดท้ายเลย Shadow King อ่ะ โอ้โหให้เจนเวนอม เกาะมิเวอร์
ต่อสู้สนับ
สแนปเลยเหรอวะ อันนี้อะไรกัน บิชอป ปั๊มขวาก่อน เราทำอะไรได้บ้างวะ ผมทำอย่างนี้ได้ อืม ผมว่าผมไม่ควรปั๊ม The Nexus ว่ะ ไม่น่าสู้บิชอปไหว
พายุอยู่ในมือข้า
นี้น่าจะ น่าจะดีกว่า แล้วก็ เอ๊บ เอ๊บ ลบเลย ลบพลังทิ้ง ดีปะ ยังไงก็ต้องลง Shadow King ตานี้นะ ลบพลังบิชอปทิ้ง แล้วบูมาเวล อืม แล้วมันจะลงได้แค่นิดเดียวด้วย มันจะลงได้น้อยอ่ะ เออ โอ้โห น้อย สัตว์ AGONY ไม่เป็นไร กูลบทิ้งหมด พลังเยอะโห เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวหนาวสั่น เดี๋ยวหนาวสั่น ไม่ ขีดแล้วก็ลบพลังให้หมด มันลงได้แค่สองสล็อตเท่ากับว่าสี่เป็นห้าหก มันจบแล้วหนุ่มเอ้ย ไอรอนแมน แรงกว่าบูมาเวลนะครับ คงไม่มีดูมนะ ผมจะลงบูมาเวลหรือว่าไอรอนแมนดี แต่ยังไงไอรอนแมนก็ดีกว่านะครับ เราจะลงบูมาเวลก็ต่อเมื่อเราสู้กลางไม่ได้นะฮะ แต่ตอนนี้กลางเราก็นำอยู่สี่หน่วย
ฉันคือ
มันไม่มีแล้ว มันเอาโลกไปแล้วอะ
ไอรอนแมน ตอนบัลลังก์
ตกใจเล็กน้อย ตกใจเล็กน้อย ไม่มีอะไร ตกใจเล็กน้อยเฉยๆ ฮู้ฮู้ snap snap อ๋อ
ชัยชนะ
ก็ไม่เท่าไหร่นี่ ฮู้ ไม่จำเป็นต้องเล่นซีโบก็ได้นะเว้ย deck ซีโบอ่ะ เออ โอ้ รอบนี้ครับก็ ไอแมนเหรอ ฉีดสักสองตัวดี ไม่ไม่เอาดีกว่า ผมว่าไม่จำเป็นต้องรีบใช้ก็ได้นะ ไอแมนเลนซ้ายเนี่ยซินเนเตอร์ลอนดอนซินเนเตอร์ลอนดอนเป็นเป็นสนามที่ผมไม่ชอบมากเลย ผมโคตรไม่ชอบซินเนเตอร์ลอนดอนเลย โอ้ my god โอ้ ผมอยากให้ ซีโบมัน ถ้างั้นผมต้องเล่นขวาให้เต็ม แล้วก็เล่นซ้ายให้ซีโบปั๊มเข้าออนสลอตชิคเกเดล เอ็กมันใช่โอ้แย่แล้ว เราเอา AGONY แล้วก็เล่นอย่างนี้เลย อุ้ยไม่ได้ดิ อ๋อได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แล้วเดี๋ยวเราเอามิทิก มิทิกเล่นกลางอู้แต่ว่าผมกลัวเลนเนี้ยจะ จะ ตัวอะไรออกมาวะ ขอให้เป็นพลังต่ำกว่าสองก็เถอะ ชิบหายแล้วผมว่า Expansion นี่ทำ ทำผิดเรื่องแน่เลยว่ะ แย่ละแย่ละ แย่แล้ว อย่า ซันสปอร์ตโอ้โหแล้วกูจะคุม ผมคุม Energy เพิ่มได้แค่หนึ่งเท่านั้น ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ โอ้โหเต็มฟิล หนึ่ง สอง ผมต้องเหลือสล็อตเอาไว้ ผมกลัว Energy มันเพิ่มมาทำยังไงดีเนี่ย โหจริงๆเราควรจะสามารถเล่นวิธีตรงนี้ได้ด้วยนะ อ่ะวิธีนี่เดี๋ยวปุ๊บก็บูดนี่ อืม ให้ AGONY กินวิธีเข้าไปอีก อืม
เพิ่มความแข็งแกร่ง
ไอ้เหี้ยซันสปอร์ตแม่งกำลังจะ damage เพิ่มแล้วว่ะ
เพิ่มความแข็งแกร่ง
ชิบหายละ บูมกับเวลโอเคได้อยู่ ต้องมาคุมซันสปอร์ต อุ้ยพอดีเลย แล้วเหลือหนึ่งจี้โอ้โหโคตรโชคดี โอเคแล้วซันสปอร์ตได้อีกหนึ่ง กลายเป็น damage สองเท่ากับเพื่อนๆอ่ะ
ฉันคือ
โอ้
Iron Man
คุมพลังโคตรยาก เนี่ยเหลือหนึ่งจี้เพิ่มมาอีกหนึ่งกลายเป็นสองพอดี เดี๋ยวฮักเอ้ยชีฮักชีฮักสองตัว ชีฮักสามตัว ซันสปอร์ตพลังกลายเป็นสิบห้าโอ้โหสวยงามครับ โอ้โหเราคุมพลังยากมาก แต่ว่า มันได้เบิ่มๆเพราะว่า เจ AGONY ช่วยเอาไว้แล้วเนี่ย ซีโบตัวนี้ สิบห้าเนี่ยโคตรแรงนะครับ แล้วก็ มิทิกสิบห้านะฮะออนสลอจิกเดลทำให้แบบ buff ได้ อลังการงานสร้างสุดๆเลยนะครับโชคดีนะที่เป็นซันสปอร์ตแล้วเราคุมพลังได้อะ ถ้าเป็นซันสปอร์ตแล้วคุมพลังไม่ได้เนี่ย ผมว่าแตกแพ้แน่ โอ้ อ้า ส่งไม่อยากจะให้กูเล่นซีโบเลยใช่ไหมเนี่ย อุ้ยไฮด้าบ๊อบเวนอมชื่อเขาสวย ออนสลอชิกเดล อีกแล้วอ่ะ อืม อ่ะ ผมยังคาดหวังอยู่นะ
พายุอยู่ในมือข้า
อืม โอ้ยกระทั่ง แต่ว่าเลนซ้ายขอก่อนนะ โอเค อันนี้ อืม เดี๋ยวนะ ผมใช้บูทกับโบเอ้ยกับไนท์คอลเลอร์ขวาดีกว่า แรงกว่า อย่างนี้จะดีกว่านะครับ ผมว่าไม่ควรสู้กลางนะ อย่างนี้แรงกว่า ไป สิบหกเหรอ เราไหวปะไหวดิ สบายสบาย ตึ๊บ นี่เขาเล่นแบบมีหัวสามสองไว้ดิครับ
ชัยชนะ
สวย ตอนแรกผมคิดว่าอยากจะเล่นไอรอนแมนนะเนี่ย แต่ว่ามันสู้ไม่ได้อะ ไอรอนแมนตรงกลาง damage น้อยนะครับ เพราะว่าบูมาเวลเราพลังแค่สาม ยังไงมันไม่คุ้มหรอก ต่อไปเป็นอัสลอนชิคเกเดลก็ตาม เล่นแบบนี้แรงกว่าเยอะ ไอแมน ฉีดไปหนึ่งตับ อ้าว คิดนาน เจอคนคิดนานเธอแรกอีกแล้วครับ ท่านผู้ชม ตาแรกเนี่ยนะ มันมีอะไรให้คิดนานวะ
โอ้ snap
โคตรหงุดหงิด โคตรจะเบื่อ ผมโคตรไม่ชอบเลย พวกคิดนาน turn หนึ่งเนี่ย คือถ้าคิดนาน turn ห้าหรือ turn หกอย่างเงี้ยมันยังเข้าใจ เพราะว่ามันยังมีอะไรให้เล่นเยอะ แต่ turn หนึ่งเนี่ย มึงคิดนานเพราะอะไร เพราะมึงไม่อยู่ใช่ไหม โอ้ย เซ็นทรัลพาร์ค จบ turn ไป ส่วนมันน่าจะไม่อยู่อ่ะ อ่ะอยู่อ่ะ วายวินเดอร์ ถ้างั้นเราทิ้งซีโบ ที่เลนซ้ายไปเลยดีกว่า โอ้ยว่อง อาจจะยังไม่ได้ทิ้งสักทีเดียว เผื่อได้ เผื่อได้สตอมมา มันบัฟ มันบัฟ เดี๋ยวมึงโดนชาโดว์คิง ผมว่าผมชนะขวาละ ซ้ายนี่น่าจะต้องปล่อยว่ะ เมทริกแม่งน่าจะเล่นเล่นเลนนี้อ่ะ ผมว่าผมพลาดว่ะ
ฉันคือไอออนแมน
โอ๊ย โอเค ผมว่าได้ มัน มันคงคิดแหละว่าระบายน้ำมันชนะแล้ว อ่ะ สิบสอง
พายุอยู่ในมือข้า
ไหววะ สิบเจ็ด จึ๊บจึ๊บ สวย สับ เปลี่ยนเป็น ลิตเตอร์ชิลเตอร์ อื้อหือ สวยครับ มันคงคิดแหละว่ามันชนะแล้ว เลนเนี่ย
ชัยชนะ
หารู้ไหมว่าสตอมเขาช่วยชีวิตผมไว้อะ อีอี ซานด้า นะ โอ้โห แล้ว โอ้โห เล่นยังไงเนี่ย ค่อยคิดแล้วกันลงไปก่อน โอ้โห ถ้าเปลี่ยนไปเป็นสนามอื่นนี่เราแห้งเลยเนี่ย The Collector ลงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวดิซิก ขอให้เป็นหุบเขาเถอะ โอ้โห เป็นซานด้า แย่เลยครับ ถ้าเป็นซานด้านี่น่าจะต้องสู้ด้วยไอรอนแมนเท่านั้นแหละ เฮ้ย เราก็ไม่ต้องสู้เพื่อหุบเขาดีวะ
Iron Man
เออ สวย นี่ไง เล่นแค่สองเลนพอ เราก็เล่นซานด้ากับซานด้าเลย
เกิดใหม่ในร่างเดิม
สามสิบสองมันใหญ่พอไหมอ่ะ ผมว่าซ้ายอ่ะ
คู่ต่อสู้สนับ
โอ้โหเฮีย มันจะ มันจะเติมซ้ายหรือเติม เติม เราเราห้ามไปลงหุบเขาเด็ดเด็ดขาดเลยนะ เล่นไม่ได้นะ ผมว่ามา
ฉันคือ ไอออนแมน
มอเบียสเท่าไหร่ สิบเอ็ดแล้วก็ ชนะปะชนะปะ ชนะครับผม แล้ว snap ใส่ผมทำไมครับ วู้ยี่สิบสี่อ่ะ
ชัยชนะ
สวยงามฮะ ดีนะที่แม่งเป็นซานด้าสองสนาม ตอนแรกคิดอยู่ว่าเราจะปล่อย ซานด้าทิ้งแล้วไปสู้กลางกับขวา แต่ว่าพอเป็นซานด้าสองสนามลืมไปว่า damage มันก็จะเท่ากันกลายเป็น ซิลิโบสามแทนนะครับ สวย ไอแมน ฉีดไปก่อนเลย โกนี่ ฟืด โอ้มันเล่นไม่ได้เนี่ยมันติดนะเนี่ย ผมลงมิสเตอร์ซิเนเตอร์ไว้ก่อนเลยดีกว่า ผมรู้สึกว่า ผมน่าจะได้ Storm แน่ๆ turn ต่อไป ส่งมอบส่งมอบแมชชีนเวิลด์ มันก็ไม่เออ
คู่ต่อสู้สนับ
ทำไม snap วะ Storm ใส่เกาะมิเออร์ก่อนเลย อืม
พายุอยู่ในมือข้า
ไม่ให้ ไม่ให้ บารอนซิโม โอ้ AGOny อีกแล้ว ไม่เคยได้เล่น AGOny เลย หงุดหงิดจริงๆเลยเชียวหนอ มันจะลงอันนี้แน่เลยอ่ะ เฮ้ย จูบิลี่เหรอ โอ้โห เต็มฟิลเลยพี่น้อง บูมาเวล ผมว่าไหวนะ อย่างนี้ไหวนะ ชนะนะ turn สุดท้ายเล่นได้สี่ใบ ไอ้สามใบอะ จูบิลี่ ซีโบ แล้วก็ไนท์คอลเลอร์ แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะออกเป็นมิทีฮะ อันนี้ดีกว่า อ่ะ ผมว่าอย่างนี้อ่ะ ดีกว่า เลทฮะ ไม่ได้รู้อะไรเลย ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย อะไรสิบสอง นี่โมเวล ตึ้ม ซีโบ ตึ้ม อะไร สบายสบายสวยสวยครับ สามเลน ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย AGONY กูไม่ได้เล่นอีกแล้ว แต่ก็ผมว่าเพื่อนๆน่าจะพอเห็นภาพแล้วนะ ว่ามันเล่นยังไง ก็คือเอา AGONY ลงเสร็จปุ๊บก็ตามด้วยซีโบหรือไม่ก็ไอรอนแมนแล้วก็มิทิกอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ทำให้ AGONY มันไป buff ให้พวกไอรอนแมนพลังสองโดยที่เราไม่ต้องเปลืองพื้นที่เพิ่มนะฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ AGONY <laughs> แต่ไม่ค่อยได้เล่นเลยอะจั่วไม่ขึ้น ถ้าจั่วขึ้นก็โดนแย่งเล่น